อาหารง่ายๆไข่เจียว ลวก ยอดเมเปิลนะคะผักกุ่มเนาะ น้ำพริกปลาร้าน้ำแจ่ว ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะพี่น้องค่ะมากินกันแบบง่ายๆ แซ่บๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะมากินข้าวด้วยกันเนาะ ไข่เจียวนะคะไข่เจียวหอมแดงธรรมดาเลยบ้านๆ แล้วก็ลวกผักกุ่มผักกุ่มเนี่ยลวกกินจะหมดแล้วนะ กินดิบก็อร่อยนะคะแต่ทีนี้ยายจ๋าไอเนาะ ขอกินสุกแบบเนี้ย น้ำพริกน้ำปลาร้าไม้เหยาะน้ำปลามะนาวน้ำพริก น้ำปลาร้ามะนาวนะคะก็แซ่บแล้ว เดี๋ยวจะเอามาอวดเพิ่งจะได้3 วัน แต่สีเขาเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ยังไม่ทันเปิดเนาะมันยังเร็วเกิน อยากอวดพี่น้อง อยากอวดสีสวยแล้วเนี่ยผักกุ่มอะ เนาะเพิ่งจะได้3 วัน ดองวันที่8เอง ดูสีสิ เป็นหรือยังเจ้าว่า รอก่อนเนาะยังไม่อยากเปิด <laughs> กินลวกไปก่อน อันนี้หุงข้าวเหนียว ไม่ได้แช่นะคะจะนุ่มนิดนึง ลวกอย่างนี้ก็แซ่บ น้ำพริกง่ายๆเลย มาครับพี่น้องค่ะ ทำวันที่8เนาะวันที่8 9 10เพิ่งจะ2-3 วันวันนี้ รอนิดนึง เดี๋ยวจะต้องไปเก็บอีกก่อนนะคะหมดแล้ว ยังทันได้กินอยู่เนาะ ถ้าพ้นอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ได้กินแล้วนะคะ แซ่บมัน บางคนบอกว่าขืนแต่ยายจ๋าว่าอร่อย หืนหืนนะ กินดิบก็อร่อยนะ สีผักกุ่มดองสวยมาก ถ้าใครเห็นต้นยังไม่ได้ลองนะคะเอามาเก็บมาลองดู แล้วจะติดใจ เห็นเพื่อนพี่เก็บผักเสี้ยนกันแล้วเดี๋ยวอยากต้องไปเดินหาผักเสี้ยนแล้วนะคะ ถ้าทำน้ำพริกปลาป่นยิ่งจะอร่อย แค่น้ำเจียวธรรมดา ก็แซ่บแล้ว อาหารเย็นยายจ๋านะคะวันนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปต่อ ทำสปาเกตตี้ให้ฝรั่ง เนาะ ชีวิตแม่บ้านนะคะ รู้สึกว่าจะลวกน้อยไหมเนี่ย ว่าจะไม่กินเยอะเมื่อกลางวันกินส้มตำกิน ขนมจีบกับลูกแล้วว่างั้น แซ่บ ไม่ต้องกลัวนะคะพี่น้อง YouTube จ๋าถ้าเห็น ต้นเมเปิลนะคะ ลักษณะแบบนี้ เก็บโลด คิดถึงชีวิตวัยเด็กนะคะ มีไข่ลูกนึงมีผักลวก พริกผงน้ำปลาบ้านเราจะใช้ส้มเขียเนาะ มะเขือเทศเล็กนะบ้านค่อยเอิ้นส้มเขียเดี๋ยวพี่น้อง บีบ โอ้ยกินข้าวได้หมดเป็นหม้อ ลวกน้อยอ่ะ ไม่อิ่ม ยกไปทั่วเลยนะคะ ลวกน้อยยังไม่อิ่ม เอาดิบมาเสริม ดิบเขาจะกรอบมันไปอีกแบบ ลวกเขาก็จะอ่อนลง นะคะถ้าคุณชอบเนาะจริงๆแล้วดิบก็อร่อยนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกยายจ๋ากินดิบ <laughs> ห้า ดอกอัลมอนด์นี่ยายจ๋าเพิ่งจะมาลองกินของปีที่แล้วนะคะ ก็ได้กินดองได้กินลวกเนาะ นี่ปีที่สอง แซ่บมัน อย่าลืมนะคะการกินผักสด เก็บผักสดกินใหม่ๆมันเป็นรสชาติที่อร่อยมันฟินอ่ะมันได้รสชาติที่เก็บมาใหม่ๆนะ นึกถึงไหมอะตอนเราไปกินส้มซื้อส้ม จากสวนเหมือนยายจ๋าอยู่เขาค้อมีสวนส้มเนาะเวลาไปเนี่ยเราก็เข้าไปซื้อกินสดๆกับเราซื้อในตลาดมันยังผิดกัน จริงนะ ของที่เก็บขึ้นมาจากต้นใหม่ๆ มันอร่อย ตามธรรมชาติ ทดลองนะคะมาอยู่แล้วไม่ตายนะคะไม่ต้องกลัว กินสดกินเขาก็จะแรงนิดนึงใช่ไหมแต่ ดูเด็ดข้าวแล้วเอาข้าวมาวางนี่3ชิ้นละแบ่งกินด้วยกันนะคะ บอกว่าไม่หิวมาก กินนิดหน่อย ช่วงนี้ สามีไม่ต้องเสียเงินค่าผักนะคะ อันนี้ล้างแล้วเนาะ ล้างเตรียมดองนะคะที่อยู่ไปกิน เพราะเมียเริ่มหันกินผักป่า แซ่บพี่น้องจ๋า กินกับปลาร้าบอง ปลาร้าสับนะคะถ้าใครชอบแบบ มันจะหืนๆนิดๆเนาะ น่าจะเข้ากันเลยนะคะ แซ่บ น้ำปลาร้าพี่ไม้ ทำอะไรก็อร่อย ยายจ๋าจะกินปลาร้า2ยี่ห้อนะคะพันท้ายนรสิงห์กับพี่ไม้ เวลาส้มตำก็จะใส่พันท้ายนรสิงห์ด้วยพี่ไม้ด้วยเนาะเวลาทำน้ำพริกน่ะ น้ำพริกแบบไอ้ละลาย อย่างเงี้ย ของพี่ไม้อย่างเดียวเลยนะคะ อร่อย โอเคนะคะพี่น้องขา ก่อนจะทำอาหารให้ผัวต้องบริการตัวเองก่อน แซ่บ ทีแรกคิดว่าจะเปิดไหวันที่18นะ8 2 16วันที่16เนาะ ไว้สัก7 วันอันนี้3 วันก็ลอยแล้ว ดูนี่ค่ะ ผักกุ่มดองยายจ๋าสีสันสวยแล้วนะ เดี๋ยวไว้รอชิมกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะอิ่มแล้วหมดแล้วนะคะง่ายๆแซ่บๆอาหารบ้านเฮาน้ำปลาร้านัวๆยั่วๆกับข้าวเหนียว เว้ยอยู่สิไดเขาเอิ้นว่าเอาอย่างมาแลกก็บ่ยอมเด้อพี่น้องจ๋า นะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันจ้าสวัสดีค่ะ